สวัสดีค่ะ ช่อง Baby Bunny วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องการระดมพลพันธมิตรนั่นเอง ซึ่งมันก็เป็นกิจกรรมที่พันธมิตรต่อสู้กับอีกพันธมิตรหนึ่ง โดยที่ใช้ทรัพยากรใช้ของในกระเป๋าของเราเนี่ยแหละค่ะ เข้ามาในกิจกรรมก็จะพบกับถ้วยรางวัลแบบนี้เลย อ่า ก่อนอื่นเรามาดูรางวัลของกิจกรรมนี้กันก่อนนะคะ กดที่ถ้วยรางวัลตรงนี้ได้เลย ทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะว่าอันดับมันจะมีอยู่สองแบบก็คือส่วนบุคคลแล้วก็พันธมิตร เมื่อเราเข้ามาดูตรงรางวัล ในส่วนของรางวัลพันธมิตรนั้น เมื่อถ้วยรางวัลของเราถึงเลเวล สิบหก ขึ้นไป เราจะได้รางวัลพันธมิตรนะคะ แล้วถ้าหากสมาชิกทุกคนในพันธมิตรช่วยกันทำให้พันธมิตรเราได้อันดับสูง ของรางวัลที่ได้ก็จะได้ยิ่งอันดับสูงนะคะ อย่างข้างต้นเนี่ยเราอันดับหนึ่งเราก็จะได้ชิ้นส่วนทอง สิบ อันแล้วก็เพชร สองพัน ใช่ไหม ก็คือได้ทั้งพันธมิตรเลยเมื่อจบอีเวนต์ แต่ถ้วยรางวัลเราต้องเลเวล สิบหก เป็นต้นไปนะคะ ส่วนเลเวลก็ดูได้จากตรงนี้เลยนะคะ รางวัลส่วนบุคคลเนี่ยจะได้รางวัลเยอะมากๆเลย แต่ว่ากว่าจะแข่งกับสมาชิกในพันธมิตรคนอื่นมาจนถึงอันดับหนึ่งเนี่ย มันจะเสียไอเทมเสียเพชรไปเท่าไหร่ มันจะคุ้มกับของรางวัลไหม เอาไปคิดดูนะคะ แต่ก็มีบางภารกิจนะคะที่แบบคะแนนเยอะมาก คุ้มค่าเหมาะกับการที่จะเสียไอเทมของเราไป ต่อไปเป็นกติกานะคะ การระดมพลของพันธมิตรเนี่ยจะมาทุกสองสัปดาห์ แล้วก็ต้องมีเตาหลอมเลเวล สิบ ขึ้นไปอยู่ในพันธมิตรที่มีสมาชิก สิบห้า คนขึ้นไป คะแนนที่สมาชิกทำก็จะไปรวมกับคะแนนของพันธมิตรนะคะ แล้วก็การ refresh ภารกิจจะทำได้แค่ อาร์ สี่ อาร์ ห้า เท่านั้น เราสามารถยกเลิกภารกิจอีเวนต์ได้ แต่เราก็จะเสียจำนวนครั้งหรือรอบของเราเนี่ยเสียไปเลย ถ้าเกิดว่าจะซื้อใหม่ก็ต้องเสียเพชรนะคะ การแข่งขันกับพันธมิตรอื่นทำยังไง ก็คือเราต้องสะสมคะแนนเพื่อเพิ่มอันดับในการแข่งขันนะคะ ไต่อันดับให้สูงขึ้นเพื่อได้รับรางวัลที่ดีขึ้น อันดับการแข่งขันเนี่ยจะเรียงจากต่ำไปสูง ก็คือมือใหม่รุ่นเล็กรุ่นเดอะชั้นยอดแล้วก็ระดับตำนานนะ
พันธมิตรสามอันดับแรกก็จะถูกเลื่อนขั้น ส่วนสามอันดับสุดท้ายก็จะถูกลดขั้นนะคะ ดังนั้นก็ช่วยๆกันทำให้อันดับพันธมิตรขึ้นไปชนะพันธมิตรอื่นนะ ต่อไปอนุสรณ์พันธมิตรนะคะ เมื่อทำคะแนนพันธมิตรได้ตามเป้าหมายแล้ว สมาชิกทุกคนที่เข้าร่วมอีเวนต์จะได้รับรางวัลเป้าหมายพันธมิตร อนอกจากนี้ผู้เล่นที่ทำคะแนนส่วนบุคคลได้ตามเป้าหมายก็จะได้รับรางวัลเป้าหมายส่วนบุคคลเพิ่มอีกด้วย และเมื่อสิ้นสุดอีเวนต์ของรางวัลที่ยังไม่ได้รับก็จะอยู่ในจดหมายของเรานะคะ มาดูตรงนี้กันดีกว่าค่ะ จะเห็นคำว่าจำนวนครั้งใช่ไหม เราสามารถซื้อจำนวนครั้งได้โดยใช้ ห้าสิบ เพชร แต่ว่าเขาจะให้จำนวนครั้งมาฟรีวันละหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่ง ห้าสิบ เพชรเนี่ยก็แค่ตอน สี่ ครั้งแรก แต่ว่าหลัง สี่ ครั้งแรกมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็น สองร้อย เพชร แล้วก็ หนึ่งพัน เพชรไปเรื่อยๆนะคะ เปลืองมากๆเลย ดังนั้นใช้ครั้งเท่าที่เขาให้มาก็พอแล้วนะ ต่อไปจะเป็นอันดับถ้วยรางวัลนะคะ เป็นระดับการแข่งขันชิงแชมป์ ระดับแรกระดับมือใหม่ ข้อกำหนดในการเลื่อนระดับมีคะแนน เจ็ดพัน คะแนนอยู่ ใน ห้า อันดับแรกของการชิงแชมป์พันธมิตร ต่อไปรุ่นเล็ก ก็คือมีคะแนน เจ็ดพัน เหมือนกัน แต่ว่าต้องอยู่ใน สาม อันดับแรกของการแข่งขัน รุ่นเดอะก็คือมีคะแนน เจ็ดพัน เหมือนกัน แต่ว่าต้องอยู่ใน สาม อันดับแรก ชั้นยอดก็เหมือนกันค่ะ มีคะแนน เจ็ดพัน และอยู่ สาม อันดับแรก เมื่อเราอยู่ระดับตำนาน เราจะได้รูปปั้นมานะคะ เราก็ไม่ต้องพยายามอัพเลเวลถ้วยรางวัลอีกแล้ว ขอแค่ไม่ต้องติดอันดับ สาม อันดับสุดท้ายก็พอ เพราะถ้าหากเราอยู่ สาม อันดับสุดท้าย เราก็จะได้ลดระดับลงมา เอาละค่ะ เรามาดูบรรดาภารกิจต่างๆที่เราต้องทำกันดีกว่า เราสามารถคลิกเข้าไปเพื่อดูรายละเอียดได้นะคะ อาร์ สี่ อาร์ ห้า เนี่ยสามารถ refresh ภารกิจได้ เมื่อเราคลิกที่ภารกิจ เราจะเห็นเครื่องหมายอัศเจรีย์ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ เราสามารถดูรายละเอียดได้จากตรงนี้นะคะ เก็บทรัพยากร สิบห้า ล้านหน่วย มันก็ดูไม่ค่อยคุ้มค่าเนาะ อ่ะ แล้วก็กด refresh ได้เลย จะมีภารกิจใหม่ปรากฏขึ้นใน สามสิบ นาที ซึ่ง อาร์ สี่ อาร์ ห้า เนี่ยก็ต้องคอยมัน refresh แล้วก็คอยถามสมาชิก ส่วนสมาชิกที่อยากได้ภารกิจใหม่ก็คอยบอก อาร์ สี่ อาร์ ห้า นะคะว่าช่วย refresh ให้หน่อย ต้องการความช่วยเหลืออย่างไรก็คุยกันนะคะ อ่า ทุกคนจะเห็นภารกิจพิเศษใช่ไหม ภารกิจพิเศษจะมาแค่ สี่ ครั้งต่อวันเท่านั้น และมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นที่จะได้รับรางวัลเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ภารกิจ แล้วก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งภารกิจนะคะ คุ้มค่ามากๆเลย ดังนั้น สอง ภารกิจแรกเนี่ยมันจะเห็นเฉพาะเรานะคะ มี สี่ ภารกิจนะ แต่ว่าอยู่แค่ สอง ช่องแรกเท่านั้น คนอื่นจะไม่เห็น มันก็คือของเราคนเดียวเลย อามาดูรูปปั้นแชมเปี้ยนสุดยอด ก็คือได้มาจากการที่เราอยู่ระดับสุดยอดของกิจกรรมนี้นั่นเอง เอาไว้จองที่ได้ด้วยนะ อีกทางรูปปั้นเนี่ยยังมี buff พิเศษก็คือเพิ่ม speed การรวบรวมทรัพยากรอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย โอ้โห มีประโยชน์มาก ดังนั้นก็สู้ๆนะคะ ทำให้ได้ระดับตำนานระดับสุดยอดเลย หากพูดถึงภารกิจที่คุ้มค่าที่สุดในสายตาเรานะ ก็คือ นี่นั่นเอง ภารกิจแบบเปิดการเพิ่มค่าพลัง หนึ่งแสนสองหมื่น ด้วยการฝึกทหารการเลื่อนขั้นทหาร เราก็จะได้คะแนน สี่ร้อยสามสิบ เลย คือมันเยอะมากๆ แล้วมันก็ไม่ได้ทำยาก ไม่ได้เปลืองทรัพยากรอะไร ก็แค่ใช้เวลา หรือถ้าเรามี เอ่อ เร่ง speed ฝึกทหารเยอะ เราก็ใช้อันนั้นได้นะคะ แต่สำหรับเราเราคิดว่าเร่ง speed อย่างอื่นเนี่ยเปลืองมาก เปลืองสุดๆ เร่ง speed พวกนี้ควรเก็บไว้ใช้กับกิจกรรมราชาทุ่งน้ำแข็งหรือกิจกรรม เอส วี เอส ก็คือการปะทะกันของภูมิภาคนั่นเอง อ่าแต่นี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ใครอยากจะเก็บหรือจะใช้ยังไงก็ อ่าแล้วแต่ท่านเลยค่ะ การระดมพลของพันธมิตรเนี่ยจะมา ห้า วันนะคะ ก็คือวันจันทร์เจ็ดโมงจนถึงวันเสาร์เวลาเจ็ดโมงค่ะ ใครที่อยากได้ของรางวัลจาก อันดับส่วนตัวกิจกรรมนี้ก็เก็บของไว้ดีๆนะคะ สำหรับเซิร์ฟหลังๆก็จะมีกิจกรรมดวลพันธมิตรอีก ดังนั้น ของเราต้องคิดดีๆ วางแผนดีๆที่จะใช้นะ เนี่ยเห็นไหมเราเก็บไว้ใช้แต่การฝึกทหารทั้งนั้นเลย อย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้สองภารกิจแรกจะเป็นของเรานะคะ ซึ่งมันจะบวกเปอร์เซ็นต์ให้เพิ่มอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์กับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือบวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ จาก สี่ร้อยหกสิบ เมื่อกี้จะได้เป็น แปดร้อยหกสิบ เลย คือมันเยอะมากๆ ทุกคนก็ refresh จนกว่าจะได้อันนี้นะ เพราะว่ามัน ใช้แล้วแบบคุ้มค่าสุดๆ ซึ่งเราสามารถหามันได้จากการ refresh ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้นะคะ แต่จำมาไว้นะคะว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ได้รางวัลเนี่ยจะมา หนึ่ง วันต่อครั้งเท่านั้น แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะมาแค่ สาม ครั้งต่อวันเท่านั้น ดังนั้นก็ refresh กันดีๆ การฝึกทหารเนี่ยสำหรับเราการเลื่อนขั้นจะได้ ประหยัดทรัพยากรที่มากกว่าการสร้างทหารใหม่นะ เพราะว่ามันใช้ตัวเร่งฝึกที่น้อยกว่า แล้วก็ได้ทหารที่มากกว่า อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ไม่ต้องเชื่อก็ได้ อย่างที่บอกไปครั้งแรกภารกิจเนี่ย เขาจะมีจำนวนครั้งฟรีให้วันละครั้ง อ่า แล้วก็ refresh เฉพาะ อาร์ สี่ อาร์ ห้า เท่านั้นที่มีหน้าที่นั้น กิจกรรมนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็แค่ทำภารกิจไปเรื่อย เอาเฉพาะของที่เรามี แล้วก็ คำนวณว่า เออ มันตรงกับโครงการพัฒนาฮีโร่หรือกิจกรรมอื่นหรือเปล่า ถ้ามันตรงกับกิจกรรมอื่นเราก็จะได้รางวัลสองเด้งเลย หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ